ทุเรียนเอาวันยูเขาไปบ่ได้ว่ามันทางถึงตัดขาดก่อนไป เลยเม็ดตัวนี้ก่อน
คือมือผมมามือแรกเขา
เขาได้อยู่
แต่มือนี้มันเป็นโศกแล้ว
เรื่องเขาไปบ่ได้แล้ว
ทีนี้ว่าจะหาดีกันว่าประกาศไม่ประกาศ โอ้ ครับ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหาบ้านเขาไม่
ไม่เห็นว่ามันเมื่อเช้าว่า
ลดน้ำหนักหน่อย แบกดีๆแบกดีๆแบกดีๆ มันไม่ใช่ซานตาคลอสจะไม่ทำอย่างนั้นน่ะ
นี่มันถจวดไปทางไหนวะ อันทูเอาเนื้อสัง ก็จังว่า จานแหลมก็ผู้ช่วยเห็ดแนวไหนวันวะผมไงมาไหนกัน
เดี๋ยวเขาจะชน
ก็ได้เพิ่มรถสวนออกไปที่แรกใช่ไหมครับ ว่าจะขับออกไปแล้วที่แรก
ว่าจะวนเข้ามาตรงนี้แหละ ว่าจะนึกว่าอยู่
ทุจริตต่อยังหนัก ไม่จุดสองวันนี้เราทำเรื่องถึงปภถึงกันจังหวัดประเทศ
จังหวัดเรียนผู้ว่าเลยครับ
งานบอกว่าต้องการ
มันขามไปมันติดขึ้นไปไอ้พวกห้องกวางมันจะห้องกวาง แมน น้ำฟังมันตีลงมา
เดี๋ยวเขาทอดเห็นเขาได้ที่เรากินข้าวเลยนะนายตอนนี้ได้ไม่ได้กินแล้วก็คือสู
ก็ไปเปิดให้มันไหลออก
เพราะว่า ไม่ตายตรงนี้ไม่ตายนะ
จอดตึกขึ้นมาคือกินรถไปหมดเลยกัน
มันว่ายังไง
คนหลังอยู่
มาใหม่ๆก็โยนเอาโยนเอาเสียวันนี้โอ้ นั่งเอาลุกขึ้นแปะสิว่าได้เลยป๊าดมันคักกันเลย
นี่แม่ปัญญาไปใต้หนี
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
ไปกับไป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 
ว่าพี่เป็นเจ้าที่ไอ้ของอบตป่ะครับเนี่ย
บัวครับผม
ชาวบ้านครับชาวบ้านครับ
โอ้แสดงมาเคยครับใช่ไหม อ๋อ
ไปต้องกันตรงนี้ ขายยาตักหน่อยครับ